ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ชาวปีชวดจะมีข่าวดีเทวดาช่วยเหลือ คำทำนายประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหมอดูตัวกลม ปีชวด ปีหนูจะมีข่าวดี เทวดาแห่ช่วยเหลือ ดวงเด่นเรื่องการสร้างตัว แถมคุณจะมีแรงบันดาลใจเข้ามา และภาพรวมชีวิตโดยรวมของคุณก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น และคุณเองก็จะเริ่มหาเงินได้จากหลายๆช่องทางมากขึ้น และถ้าทำธุรกรรมอะไรก็จะได้รับการอนุมัติ จะผ่านแน่นอน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรบางอย่าง เทวดาจะคอยช่วยเหลือ และให้คุณนั้นเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองเพราะมันแม่นเรื่องที่ควรระวัง ระวังจะโดนโกงเงิน ถูกเอาเปรียบเรื่องเงิน และระวังจะมีเรื่องปวดหัวที่มาจากบรรดาญาติพี่น้อง และให้ระวังเกี่ยวกับการทำของใช้ส่วนตัวบางอย่างพังด้วยค่ะ หรือไม่ก็สับเพร่าส่งเดช เกิดทำของใช้สำคัญบางชิ้นหายไปค่ะ